การประเมินศักยภาพและผลการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยวัดความก้าวหน้า ระบุจุดแข็ง และค้นหาสิ่งที่ต้องปรับปรุง เพื่อให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้อย่างมั่นคงในอนาคตค่ะ ดังนั้นแนวคิดในการประเมินวิสาหกิจชุมชนและเครือข่าย มุ่งเน้นไปในการสร้างความเข้าใจอย่างรอบด้าน ไม่เพียงแต่มองที่มีผลลัพธ์ แต่ยังรวมถึงกระบวนการทำงาน ความร่วมมือและการสร้างคุณค่าร่วมกันระหว่างสมาชิกอีกด้วยค่ะ สำหรับในเนื้อหาของตอนนี้ ผู้เรียนจะได้ศึกษาถึงความหมายและความสำคัญของการประเมินวิสาหกิจชุมชนและเครือข่าย รวมทั้งเกณฑ์การประเมินวิสาหกิจชุมชน ที่ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญในการประเมินศักยภาพของวิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายค่ะ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้จากสื่อต่อไปนี้เลยค่ะ
ความหมายของการประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชนและเครือข่าย หมายถึง การดำเนินการเพื่อประเมินศักยภาพและความสามารถของวิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายในด้านต่างๆ เพื่อนำข้อมูลไปกำหนดแนวทางการพัฒนาและส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนตามศักยภาพที่มี โดยทำการประเมินสองส่วนสำคัญคือ ส่วนที่หนึ่ง การประเมินกระบวนการ ซึ่งเป็นการประเมินแนวทางการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน ประกอบด้วย หนึ่ง การบริหารวิสาหกิจชุมชน เป็นการประเมินแนวทางการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน สอง การวางแผนการดำเนินงานวิสาหกิจชุมชน เป็นการประเมินแผนการดำเนินงานที่นำแนวคิดในการพัฒนากิจการ มากำหนดวัตถุประสงค์และแผนการดำเนินงาน โดยสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง สาม การบริหารตลาด เป็นการประเมินความสามารถในการวิเคราะห์ตลาด และความต้องการของผู้บริโภค รวมทั้งศึกษาและติดตามความต้องการของผู้บริโภคอย่างต่อเนื่อง สี่ การจัดการความรู้และข้อมูล เป็นการประเมินความสามารถในการจัดการความรู้ ข่าวสารที่จัดเก็บและรวบรวมอย่างมีคุณภาพ น่าเชื่อถือ และสะดวกในการนำมาใช้งาน ห้า การบริหารสมาชิกวิสาหกิจชุมชน เป็นการประเมินความสามารถการบริหารสมาชิก มุ่งเน้นการบริหารจัดการชุมชน หก การจัดการสินค้าหรือบริการ เป็นการประเมินความสามารถในการจัดการสินค้าและบริการ ซึ่งจะทำให้เกิดการเชื่อมโยง และสามารถตรวจสอบกิจการวิสาหกิจชุมชนทุกประเภทได้อย่างเป็นระบบ ส่วนที่สอง การประเมินผลลัพธ์ เป็นการประเมินผลการดำเนินงานและแนวทางการพัฒนาของวิสาหกิจชุมชน แบ่งการประเมินออกเป็นสี่ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง ด้านประสิทธิภาพผลลัพธ์ตามภารกิจวิสาหกิจชุมชน เป็นการประเมินที่มุ่งเน้นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ สอง ด้านประสิทธิภาพผลลัพธ์คุณภาพสินค้าและบริการ ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอย่างมีคุณภาพ แสดงอัตลักษณ์ของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ชัดเจน สาม ด้านประสิทธิภาพผลลัพธ์ของการดำเนินงาน เน้นการลดต้นทุนการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน โดยการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น และลดการสูญเสียทรัพยากรในกระบวนการผลิต สี่ ด้านประสิทธิภาพผลลัพธ์พัฒนาวิสาหกิจชุมชน มุ่งเน้นการดำเนินงานที่ทำให้เกิดประโยชน์และความยั่งยืนทางเศรษฐกิจในระดับฐานราก ความสำคัญของการประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชน การประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชนมีความสำคัญ โดยเฉพาะช่วยระบุความสามารถในการดำเนินกิจการและจุดที่ต้องปรับปรุง ซึ่งข้อมูลจากการประเมินศักยภาพจะถูกนำไปใช้จัดทำแผนพัฒนากิจการของวิสาหกิจชุมชนนั้นๆ เพื่อส่งเสริมและยกระดับการพัฒนาศักยภาพการประกอบกิจการให้ดีขึ้น ประโยชน์ของการประเมินศักยภาพ หนึ่ง ทำให้ทราบปัญหาและความต้องการที่แท้จริง เพื่อนำไปจัดทำแผนพัฒนาวิสาหกิจชุมชน สอง ทำให้วางแผนโครงการได้ตรงเป้าหมาย แก้ปัญหาได้ถูกจุด และพัฒนาได้ตรงตามนโยบาย สาม ช่วยให้ดำเนินการตามแผนได้อย่างราบรื่นและเหมาะสม สี่ ทำให้ทราบผลการดำเนินงานตามแผนงานและโครงการอย่างชัดเจน ห้า ใช้ทำแผนส่งเสริมและสนับสนุนวิสาหกิจชุมชน เพื่อให้เกิดการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน หก ใช้เป็นเครื่องมือสำหรับจัดเวทีการเรียนรู้ และเก็บข้อมูลเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน แบบประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินศักยภาพของวิสาหกิจชุมชนและเครือข่าย ที่ได้จดทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้ชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ทราบระดับความเข้มแข็งและผลลัพธ์ของการดำเนินงาน และสามารถวางแผนพัฒนาได้ตามความพร้อมที่มี การประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนที่จดทะเบียนใหม่ กำหนดให้ประเมินศักยภาพภายใน หกสิบ วันหลังการจดทะเบียน โดยให้วิสาหกิจชุมชนประเมินตนเอง ตามแบบการประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชนใน เจ็ด ประเด็น คือ หนึ่ง ผู้นำและการบริหารวิสาหกิจชุมชน ได้แก่ บทบาทการเป็นผู้นำ โครงสร้างและกฎระเบียบ การเงินและบัญชี สวัสดิการสมาชิกและชุมชน สอง การวางแผนการดำเนินงานวิสาหกิจชุมชน ได้แก่ การจัดทำแผน การชี้แจงแผนแก่สมาชิก การปฏิบัติตามแผนและการปรับปรุงแผน สาม การบริหารการตลาด ได้แก่ กำหนดลูกค้า แหล่งจำหน่าย ราคาขาย และข้อมูลการตลาด สี่ การจัดการความรู้และข้อมูล ได้แก่ การแสวงหาความรู้ การจัดเก็บรวบรวม และการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ แก่สมาชิกและเครือข่าย ห้า การบริหารสมาชิกและวิสาหกิจชุมชน ได้แก่ การรับสมัครสมาชิก การพัฒนาสมาชิก การสร้างขวัญกำลังใจ และการช่วยเหลือสมาชิก หก การจัดการสินค้าหรือบริการ ได้แก่ กระบวนการผลิต การควบคุมการผลิต เจ็ด ผลลัพธ์การดำเนินงานวิสาหกิจชุมชน ได้แก่ การประเมินผลการดำเนินงานตามภารกิจ ด้านคุณภาพสินค้าหรือบริการ ด้านประสิทธิภาพการดำเนินงาน ด้านการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน วิธีการประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชน หนึ่ง ผู้ประเมินประกอบด้วย คณะกรรมการและสมาชิก สอง ทีมพี่เลี้ยง ทีมอำเภอและจังหวัด ประกอบด้วย เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานเกษตรจังหวัด และหน่วยงานภาคี เป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาในการประเมิน สาม ชี้แจงทำความเข้าใจ โดยใช้เวทีการเรียนรู้ การสัมภาษณ์ หรือกระบวนการกลุ่ม ทีมพี่เลี้ยงระดับจังหวัด ชี้แจงทีมพี่เลี้ยงระดับอำเภอ ทีมพี่เลี้ยงระดับอำเภอ ชี้แจงวิสาหกิจชุมชนที่จะประเมินศักยภาพ สี่ เครื่องมือการประเมิน ใช้แบบการประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชน ห้า ช่วงระยะเวลาการประเมิน วิสาหกิจชุมชนที่จดทะเบียนใหม่ ให้ประเมินศักยภาพภายใน หกสิบ วันหลังการจดทะเบียน วิสาหกิจชุมชนที่ผ่านการประเมินศักยภาพ และมีการประกอบการไประยะหนึ่ง ควรมีการประเมินศักยภาพอย่างต่อเนื่อง หก วิสาหกิจชุมชนทำการประเมินศักยภาพตนเอง เจ็ด แจ้งผลการประเมินให้วิสาหกิจชุมชนทราบ ทีมพี่เลี้ยงให้คำแนะนำ เพื่อใช้ประกอบการจัดทำแผนพัฒนาวิสาหกิจชุมชน แปด เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอบันทึกในระบบสารสนเทศวิสาหกิจชุมชน เก้า การนำผลการประเมินไปใช้ประโยชน์ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาวิสาหกิจชุมชน การสนับสนุนส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน และการจัดการเรียนรู้ของหน่วยงานต่างๆ ระดับผลการประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชน จากการประเมินศักยภาพ มีการกำหนดระดับการพัฒนาในแต่ละประเด็นไว้ สาม ระดับ คือ ระดับดี ระดับปานกลาง และระดับต้องปรับปรุง โดยคิดค่าคะแนนดังนี้ ระดับดี ค่าคะแนนเฉลี่ยระหว่าง สองจุดสามสี่ ถึง สามจุดศูนย์ศูนย์ คะแนน ระดับปานกลาง ค่าคะแนนเฉลี่ยระหว่าง หนึ่งจุดหกเจ็ด ถึง สองจุดสามสาม คะแนน ระดับปรับปรุง ค่าคะแนนเฉลี่ยระหว่าง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหกหก คะแนน
นักส่งเสริมการเกษตรเป็นหัวใจสำคัญในการผลักดันให้วิสาหกิจชุมชนและเครือข่ายพัฒนาอย่างยั่งยืนและมั่นคงค่ะ บทบาทของพวกเราไม่ได้หยุดแต่เพียงแค่การสนับสนุนทรัพยากรหรือความรู้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการนำแนวคิดการประเมินผลและตัวชี้วัดมาใช้เพื่อการสร้างมุมมองใหม่ให้กับชุมชนอีกด้วย นักส่งเสริมการเกษตรจึงเป็นผู้ที่เชื่อมโยงข้อมูลและตัวชี้วัดสู่การปฏิบัติจริงในชุมชน ท้ายที่สุดแล้วการประเมินที่ดีไม่ใช่มีเพียงตัวเลขหรือสถิตินะคะ แต่คือการช่วยสร้างความมั่นใจในทิศทางของวิสาหกิจชุมชนและเครือข่าย และทำให้ทุกคนได้เห็นถึงพลังของความร่วมมือที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้นั่นเองค่ะ